ตอนนี้อาการผิดปกติครับ เดี๋ยวอาการผิดปกติ อาการผิดปกติ นั่นเออเดี๋ยวอันนี้คือจังหวะเพี้ยนครับตอนนี้ จังหวะจุดระเบิดจังหวะไอ้ยกวาล์วมันเพี้ยนเดี๋ยวดูนะครับสังเกตนะครับ จะมีเสียง เสียงพ่นออกไอดีเนาะ ฟังนะครับลอง นี่เสียงเสียงไอดี เสียงเปิดเร็วครับ ถ้าเสียงนี้จำเสียงนะครับคือจังหวะไอดีเปิดเร็ว จังหวะไอดีเปิดเร็ว เดี๋ยวต้องถอดดูจังหวะตั้งจังหวะใหม่ครับ อ่ะเปิดเลย